คันนี้อายุ 80 กว่าปีแล้วนะคะ
ฟาโมครับรถทำจากไม้จากเยอรมัน
ติดสตาร์ทโดยการหมุนจมูกทางด้านหน้าเครื่องอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะไม่มีฝาครอบเครื่องนะคะ เนื่องจากในยุคนั้นนะคะ เยอรมันเอ่ยแต่ละประเทศเอ่ยนะคะนำวัสดุอย่างที่หนูบอกว่าใช่เอาไปทำอาวุธสงครามแล้วตรงนี้ก็คือง่ายต่อการซ่อมบำรุงนะคะ เพราะว่าอยู่ในฟาร์มด้วยใช้ในการเกษตร สมมติว่าเครื่องมีปัญหาเราก็สามารถซ่อมแล้วก็แก้ไขได้เลยนะคะ ระบบไฟเลี้ยวยังเป็นระบบนี้อยู่นะคะ ก็คือจะสับไฟเลี้ยวข้างในนั่นแหละค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไฟจะเป็นยกซ้ายยกขวาแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นรถต่างชาติในยุคนั้นนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ ถ้ารถอายุ 80 กว่าปีขึ้นไปอะค่ะ ก็จะเป็นใช้แบบนี้เอา ค่ะส่วนทางด้านขวามือนะคะ เป็นเส้นตรงไปก็จะเป็นรถซีตองนะคะทั้งหลายก็จะมีซีตองไททันที่ติดสตาร์ทด้วยการหมุนจมูกทางด้านหน้านะคะ แล้วก็จะเป็นซีตอง 2CV นะคะ ก็จะมีร่วมแรลลี่